ชมงคลกรุงเทพครับส่วนให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวชุมพลอินตยศและก็เกิดไก่เกาเกลี้ยงครับ
อ่ะคู่นี้ส่งทุกท่านเข้านอนนะครับ จบคู่นี้ก็ นะครับไม่มีคู่เก้านะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่แปดรับชมเลยนะครับ ไฟที่สามครับจะจบลงแบบไหน เขี้ยวพยัคฆ์ต่อสองปอนด์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ฟอร์มล่าสุดทั้งคู่นี้ถือว่าสวยสดงดงามนะครับ เขี้ยวพยัคฆ์นี่ชนะขนองศึกกกรรมนาถครับ ส่วนคมปฏักก็ชนะ สมิงเดชนอนวัดยิมครับที่ ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์
ครับแล้วก็ฟอร์มการชกถือว่าใช้ได้เลยนะครับทางด้านของคมปฏักในไฟต์สุดท้ายนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับวันนี้ได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์ถึงแม้ว่าจะเคยแพ้มาสองครั้งนะครับแต่วันนี้เนี่ยรูปร่างช่วงชกก็ไม่ได้เสียเปรียบนะครับแล้วก็ได้เปรียบน้ำหนักด้วยวันนี้ก็อยู่ที่ทางด้านของเขี้ยวพยัคฆ์ครับ
รู้
ว่าเบียดกันไปแล้วเนี่ยสองปอนด์นี่จะมีผลหรือเปล่าครับ
โอ้โหนี่คือคำถามที่ ต้องหาคำตอบพร้อมๆกันนะครับ แน่นอนครับเคยแพ้มาสองครั้งก่อนหน้านี้วันนี้ครับหนึ่งในทีมงานพี่เพชรฉลูกันได้แก้เกมมาครับแต่ไม่บอกว่าอะไรครับรอติดตามบนเวทีนะครับ ยกแรกมาก็ออกอาวุธกันเลยครับ นี่คืออีกสองสุดยอดของนักมวยในยุคปัจจุบันครับ
เรียกว่าในพิกัดนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของประเทศเลยนะครับทั้งคู่ครับโดยเฉพาะทางด้านของเขี้ยวพยัคฆ์นี่ก็เป็นยอดมวยของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
คนล่าสุดนะครับ
ในน้ำหนัก ประมาณไม่เกินเฟเธอร์เวทครับไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นี่หาตัวสู้ไม่มีนะครับเขี้ยวพยัคฆ์ในเมืองไทย บางครั้งก็เลยต้องนู่นนะครับขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบครับเพื่อความเหมาะสม
ดีกีทั้งคู่ไม่รู้หางว่าวเอาพอหรือเปล่านะครับแต่ว่าดูเนื้อตัวครับมันวาวครับ ซ้อมมาดีทั้งคู่ครับ ไฟนี้นี่โหใครไม่ดูนี่ถือว่าพลาดอย่างแรงเลยนะครับนี่คือซุปเปอร์ไฟท์ที่เกิดขึ้นนะครับที่ชนะสงขลาครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีละยกแรกของการแข่งขันคู่เอกช่วงสองครับ
เป็นมวยที่อาวุธจุกจิกชกยากนะครับทางด้านของเขี้ยวพยัคฆ์
ขยับขยับครับ
คมปฏักนี่ก็ได้ลูกรุนแรงลูกแข็งแรงเหมือนกันเขาก็บอกว่าแก้เกมมาเป็นอย่างดีวันนี้คอยติดตามนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะล้างตาได้หรือเปล่าหรือว่าจะช้ำแค้นเป็นครั้งที่สามครับ
ทั้งคู่นี้รูปร่างค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับในพิกัดน้ำหนักประมาณนี้ครับ ไม่เสียเปรียบใครแหละครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าด้วยกัน เขี้ยวพยัคฆ์นี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับคมปฏักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำหนักไม่เกินซูเปอร์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นี่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวละครับยาวแบบนี้
เริ่มจะทักทายกันด้วยของหนักๆแล้วนะครับ เห็นแล้วครับ ปลายปลายยกที่หนึ่งครับ มีอาวุธหนักๆมีลำหนักๆครับมีแข้งสวยๆครับ นี่แข้งซ้ายโต้คืนด้วยขวาครับเกี่ยวล้มไม่ล้มอ้าวเททิ้งครับก่อนจากยกที่หนึ่งครับ ว่ากันว่าคู่นี้หนังชีวิตครับจริงไม่จริงครับยกที่สองแดงเขี้ยวพยัคฆ์น้ำเงินคมปฏักครับเตะซ้ายหลุด แต่ทักทายครับจ่อล่าง แล้วก็ขึ้นบนครับพยายามหลากหลายครับออกอาวุธของคมปฏักครับ
ดูว่าไฟนี้ทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์เองก็ไม่หนีนะครับขยับปักหลักชิงจังหวะสู้กันเลยนะครับออกแข้งแรกกัน ดูว่าทางด้านของคมปฏักนี่วันนี้เนื้อตัวนี่แน่นปึ๊กเลยนะโอ้โหแผ่นหลังนี่หนาบึกเลยนะครับแล้วก็ได้เปรียบสองปอนด์ด้วยเคยแพ้มาก็จริงแต่ดูนะครับว่าไฟนี้ระยะนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นครับ
ที่มุมแดงก็มีพี่ชายของเขี้ยวพยัคฆ์นะครับ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับยอดมวยสามพศครับมาบัญชาเกมครับมาสอนอยู่ที่มุมด้วยเมื่อวานชนะไปแล้วนะครับพันพยัคฆ์ชนะฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับ ก็เป็นการเจอกันของค่ายจิตเมืองนนท์แล้วก็มวยของคุณมิตรนครอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่ได้มีแค่พันพยัคฆ์นะครับมีคุณพ่อสุเทพแสงเงินนะครับ อยู่ที่มุมด้วยครับมุมแดงครับ ขยับขยับครับ แข้งซ้ายครับสาดก่อนเลยครับซ้ายของคมพยัคฆ์นะครับ ซ้ายของปฏัก
สายของคมปฏัก
คมปฏักครับขอไปครับ อุ้ยแข้งขวาครับโต้คืนด้วยซ้ายครับ
ขยับไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของคมปฏักรู้นะครับว่ายืนคุยนี่ลำบากแน่เพราะว่าทางด้านของเขี้ยวพยัคฆ์นี่ จัดจ้านนะครับลีลาหลักเหลี่ยมเชิงออกอาวุธนี่สวยงามแต่ก็มีจุดอ่อนตรงโดนหนักๆก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันก็พอจะรู้ทางกันอยู่แล้วนะครับในไฟนี้นี่เบียดเข้าหาทันทีแข้งซ้ายสวยครับทางด้านของคมปฏัก
ทั้งคู่ถือว่ามีการเตรียมตัวที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับไฟนี้ เป็นนักชกค่าตัวเงินแสนครับ เขี้ยวพยัคฆ์ ยังเก็บอาวุธอยู่ครับไฟนี้เขี้ยวพยัคฆ์รับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ
โอ้โหออกกันหนักๆเลยครับแล้วก็เน้นๆนะครับยกที่สองออกกันแบบนี้เลยครับ ขยับแล้วครับแข้งซ้ายครับ เขี้ยวพยัคฆ์ยกบังไว้ได้ครับ
พยายามขยับไปเรื่อยนะครับทางด้านของคมปฏักเขี้ยวพยัคฆ์เองก็ยัง คอยคุมเชิงนะครับคอยตั้งคอยโต้ครับ เอาละครับเกมการชกนี่ชิงจังหวะแรกกันอย่างสนุกครับถึงตอนนี้
ไปปลายครับยกที่สองครับ ช่วงปลายปลายแล้วครับ จะเป็นของใครครับนี่แข้งขวาชิงออกก่อนโต้คืนเหมือนกันครับ ได้ไปคนละแข้ง
ออกอาวุธ
คู่นี้นี่ ถือว่าเป็นการวัดกัน ของ ไอ คิว มวยเลยนะครับ แก้เกมกันทุกวินาทีครับ ผัดกันรุกผัดกันรับแต่ว่าตอนนี้นี่เขี้ยว เขี้ยวพยัคฆ์ยังตั้งรับอยู่นะครับบทยกสอง
ยกที่สามครับตามกันต่อนะครับ
ตามครับ
คมปฏักเดินเข้าไปครับเสียบเลยครับไม่แต่งตัวครับเดินแล้วเสียบเลยครับ แทงเข่าขวาไปสองครั้งนะครับคมปฏักกับแข้งซ้ายครับคมปฏักครับแต่ว่าเขี้ยวพยัคฆ์ยกบังไว้ได้
ความมันเริ่มจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ออกอาวุธกันเจ็บๆอ่ะดูในครับดูในของคมตัก สมัยก่อนนี่แหลมคมหมู่บ้านศิลักษ์หลายคนรู้จักครับเพราะว่าเป็นถึง ระดับแชมป์มวยรอบเหมือนกันนะครับในเครือของ ซี พี เขี้ยวพยัคฆ์ยังใช้จังหวะสองโอ้ซ้ายคืนด้วยขวาครับ
แม่สายหน้านี่ถือว่าเร็วครับทางด้านของคมปฏักครับเขี้ยวยักษ์เตะขวาแล้วพับขาพยายามเกี่ยวแล้วก็เอาลงจนได้ครับคมปฏักแม่สวยครับจังหวะนี้
คือพยายามเตะแล้วโหนแล้วครับเพื่อจะเก็บอาวุธคมปฏักครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่แคล้วครับโดนเททิ้งไปจนได้ครับแข้งขวาของคมปฏักครับ
ก็ค่อยๆย่นเข้ามาครับคมปฏักครับวันนี้นี่ดูบ้านผมว่าจะเอาเขี้ยวยักษ์ขวาครับคมปฏักขวาคืนมาคนละแข้งครับดูครับไม่มีใครยอมใครแล้วครับ
โอ้โหอาวุธค่อนข้างจะคู่ขี้เลยครับ
แม่
ป้าต่างฝ่ายต่างรู้ดีแหละครับเจอมาสองรอบแล้วแหมมาสักครู่นี้เข่าอ่อนไปนิดนึงครับคมปฏัก
ยังทันกันอยู่ครับเดินเข้าไปครับซ้ายวืดวาดไปครับขวายกบังไว้ได้ครับเขี้ยวพยัคฆ์ เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับเขี้ยวพยัคฆ์ที่ว่ากันว่าโอ้โหเก็บอาวุธเก่งครับแข้งขวาเขี้ยวพยัคฆ์ครับแทงเข่าขวาคมปฏักแทงอีกที่แข้งซ้ายครับ
แข้งขวาสวยแต่ว่าแข้งซ้ายนี่ติดบังครับแข้งขวาแม่กำกึ่งจังหวะนี้เดินต่อครับทางด้านของคมปฏักเขี้ยวยักษ์ขวาคนละขวาแต่ว่าคมปฏักนี่ขยันครับเบิ้ลสองแข้งเลย
โอ้เกมวันนี้ภาคที่สามครับถือว่าสนุกเร้าใจเลยครับฉุดเข้าโอ้โห แทงเข่าขวาแบบไม่บอกไม่ไม่กล่าวเลยขวาหลุดซ้ายมาครับ
โอ้โหภาคที่สามใครว่าจืดครับไม่มีจืดอยู่แล้วครับเข้มข้นทุกครั้งครับที่เจอกันครับ ขยับ คมปฏักออกไม่ออกครับแข้งขวาโต้คืนด้วยขวาครับแต่ว่าแข้งสุดท้ายครับคมปฏักออกมาครับสองได้มาหนึ่งครับ
จังหวะจบจังหวะจากนี้คมปฏักมีให้ตลอดครับ ขณะที่เขี้ยวพยัคฆ์นี่ออกเน้นๆแล้วครับ ตั้งรับแข้งขวานี่ครับคนละแข้งอ้าวนี่ครับจังหวะโดนนี่คมปฏักเอาคืนตลอดครับเขี้ยวพยัคฆ์นี่พยายามออกเน้นๆครับ
จุดแข็งของทั้งคู่คือมีความรวดเร็วในการออกอาวุธมวยไทยครับ ค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับอ้าวแข้งขวาตั้งไว้วงในยัดพยายามจะเขี่ยนิดนึงครับไม่ล้ม
สู้กันระยะยาวเลยครับแทงได้จับเลยครับเขี้ยวพยัคฆ์ครับ พยายามเก็บอาวุธของคมปฏักเอาไว้ครับ ชั่วโมงนี้ยังเบียดครับเดินเข้าหา เนี่ยแข้งคืนด้วยแข้งครับแข้งก็คืนด้วยแข้งครับคุณมาผมไปครับ
สาวมวยเขาว่ามึงทีกูทีแล้วครับ ไม่มีใครยอมใครครับ ขืนมวยเลี้ยวมวยนี่พอกันครับ ดูในครับคมปฏักเสียบขวา ไม่จังหวะในประชิดตัวเดียวคมปฏักเสียบได้ดีครับหมดยกที่สามครับ
ในศึกมหกรรมรวมพลคนชนะนี่มีความสุขนอนหลับฝันดีแน่นอนครับตามกันต่อเลยครับ
บีบหัวใจนะครับคู่นี้ครับ สู้กันที่วงในครับ จากออกมาแล้วครับ โอ้โหแล้วดูครับแม่ใจตรงกันครับออกพร้อมๆกันแข้งกับแข้งนะบางติ๊บ
ขวาละกับขวาด้วยกันครับแต่ว่ายกนี้นี่เขี้ยวพยัคฆ์มีเตะขวาแล้วหมัดขวาตามแต่ว่าดูจังหวะนี้วงในครับ แม่จังหวะในนี่เกี่ยวไว้ได้เหนียวแน่นเหลือเกินครับทางด้านของคมปฏัก
โอ้เป็นเกมที่สนุกเร้าใจครับไม่มีใครยอมใครเขี้ยวเขี้ยวพยัคฆ์ก็ออกเยอะครับวันนี้อ่าคมปฏักชวนทะเลาะพยายามจะขวางไว้ขวางอยู่ไหมยัดเข่าเข้าไปครับวงในตีได้ยัดเข่าเข้าไปครับเขี้ยวคืนมาซ้ายครับ โอ้โหเกมเดือดเกมเร้าใจแล้วครับยกนี้ยกสี่ไม่มีใครยอมใครครับ
อาวุธประเภทแบบว่าเถียงคำไม่ตกฟากกันทั้งคู่ครับ โอ้เอาเดินต่อครับเดินต่อลุยต่อครับคมปฏักครับแต่ว่าใครจะออกก่อนครับออกพร้อมๆกันอีกแล้วครับอ้าวแข้งขวาของเขี้ยวพยัคฆ์ครับแล้วดูตั้งกำแพงขวางเอาไว้เลยครับเสียบเข่าขวาครับคมปฏัก ตั้งลำใหม่ครับเดินเข้าหาเจอแข้งขวาแล้วเสียบคืนครับ
เป็นการ การป้องกันการ สวนกลับแล้วครับจริงครับเตะขวาแล้วพับขาแต่ว่าดูครับแม่คมปฏักนี่แก้เกมได้สวยครับเกี่ยวแล้วก็เอาทิ้งลงไปเลยครับ
โอ้โห มาก่อนชกนี่หลายคนกลัวว่าจะเป็นเกมที่อึดอัดครับออกกันน้อยแต่ถึงจุดนี้ครับโอ้โหยกสี่สุดมันเลยครับคมตักดับเครื่องดับเครื่องชน
ตึงตึงตึง มีเรื่องแล้วมาเลยครับลุยต่อครับแทงเข่าขวาครับ อังเข้ามาครับเอ้าแทงเข่าซ้ายครับ แล้วดูวงในครับเสียบเข่าซ้ายแล้วขวางเอาไว้เลยครับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์
โอ้โหสุดๆครับนี่แหละครับเหมาะคู่เอกเหมาะครับ อ่าเขี้ยวพยัคฆ์ขยับหลอกล่ออยู่ครับหลอกซ้ายมาคืนขวาครับตั้งไว้ตั้งไว้คืนยังไงตีอ้าวตีได้ไหมมายัดเข่าเข้าไปครับสอดแขนชิงความได้เปรียบล็อกตีกรรมการวิสุทธ์แยกก่อนครับ
แม่ต้องบอกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับ เขี้ยวพยัคฆ์นี่ชกในเกมรับถือว่าทำได้ดีขณะที่คมปฏักเองเปิดเกมรุกก็ทำได้ดีไม่แพ้กันแล้วครับแม่ สุดๆแล้วครับนี่คือมวยมันวันศุกร์ครับโดยทีมงาน PETCHYINDEE แหละครับช่วงที่สองทางออนไลน์ครับ
เชื่อว่าคู่นี้เนี่ยต้องชิงกันเข้าเส้นชัยครับแต่ตอนนี้ไปปลายยกที่สี่ครับเป็นเขี้ยวพยัคฆ์ขยับบ้างครับแข้งขวาครับสาดไป เอาขออีกครับขออีกครับยังติดใจครับซ้ายของคมปฏักครับเขี้ยวพยัคฆ์ยกบังไว้ได้ครับเป็นซ้ายติดเบรกนะครับหยุดการเดินเอาไว้ ใครออกก่อนครับ
นี่แหละครับ นี่แหละครับมวยมันวันศุกร์ของทุกท่านครับชกกันแบบชกกันแบบนี้ครับ อ่าเตะมาเตะคืนเลยนะครับอ่าเขี้ยวพยัคฆ์เหมือนอยากจะลองเดินบ้างครับหาจังหวะโยกแข้งขวาครับมาขวาขวาหลังโดนนะครับ
แข้งแรกติดบังแข้งสองเข้าครับแข้งขวาไปครับเขี้ยวพยัคฆ์คมปฏักจะแทงสวนขึ้นมาครับหมดยกที่สี่ สามนาทีที่เหลือสามนาทีสุดท้ายนี่มันกว่านี้แน่นอนครับ
ยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายมีคำตอบแน่นอนครับว่าใครคือผู้ชนะเขี้ยวพยัคฆ์กับคมปฏักภาคที่สามครับ
เอาละครับทักทายด้วยแข้งขวาของเขี้ยวพยัคฆ์ครับคมปฏักดูมั่นอกมั่นใจแล้วครับ แข้งขวามาคนละแข้งแม่จังหวะนี้ครับคนละที เกมยังบีบหัวใจอยู่แล้วครับ
ขยับเข้าหาครับแข้งขวาโต้คืนด้วยซ้ายครับ แข้งสุดท้ายเป็นของเขี้ยวพยัคฆ์แต่ว่าคมปฏักพยายามเอาคืนโดนปลายปลายครับ โดนแค่ปลายปลายครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอาอีกไหมครับเอาอีกไหมครับ ยังอีกหน่อยครับ เขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ขยับแข้งขวาคมปฏักยกบังครับ
ภาคที่สามจะจบลงแบบไหนครับ โอ้โหเร้าใจแล้วก็บีบหัวใจครับแฟนมวยที่ดูผ่านทาง Facebook Live แฟนแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าดูแล้วก็ให้คะแนนในใจด้วยนะครับ เชื่อเหลือเกินครับว่าถ้าชกกันแบบนี้นี่สามภาคคงไม่พอครับพี่ติ๊บ
ภาคสี่ต้องมีแน่นอนแล้วครับแล้วก็หลังจากจบไฟนี้เชื่อว่าทั้งคู่นี้ ต้องมีคนหนึ่งคาใจแล้วครับอ่ะดูครับเกมเริ่มผ่อนครับ แต่ว่าเขี้ยวพยัคฆ์ก็พยายามค่อยๆย่นเข้าไปครับถ้ามีจังหวะก็ทำแล้วครับส่งแบบนี้แข้งขวาติดบังครับคมปฏักมั่นใจแล้วครับดูครับแม่อยู่ในเกมเกมของตัวเองแล้วครับ เขี้ยวพยัคฆ์ขยับคมปฏักชิงเตะซ้ายก่อนเลยครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ด้านล่างสามท่านนะครับกรรมการให้คะแนนมีกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวชุมพลอินตยศแล้วก็เกิดไกลเกาเกี้ยงชอบแบบไหนครับชอบแบบไหนครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งครับ
ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับผัดกันรุกผัดกันรับครับต้นๆนี่คมปฏักรุกก่อนครับ ปลายปลายนี่เขี้ยวยักษ์เปิดเกมรุกบ้างครับทำได้ดีทั้งสองคนครับต้องชื่นชมแล้วครับวันนี้
แข้งขวาครับเขี้ยวพยัคฆ์ครับ พยายามขยับขยับเข้าไปครับ เอาแข้งซ้ายของคมปฏักครับ คือเกมอ่ะบีบหัวใจครับต้องออกกันละเอียดละเอียดนิดนึงครับ เหลือ ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับยกที่ห้าครับโอ้โหแบบนี้อีกแล้วครับกรรมการปวดหัวอีกแล้วครับ พอหรือเปล่าครับ
นับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับเหลืออีก สี่สิบวินาทีสุดท้ายครับ ใครจะได้รับการชูมือครับเขี้ยวพยัคฆ์คมปฏักไฟที่สาม สองครั้งที่ผ่านมาที่ผมได้เรียนไปครับ เขี้ยวพยัคฆ์ชนะทั้งสองครั้งครับที่สนามมวยราชดำเนินวันนี้ยกมา แก้มือกันนะครับที่จะนะสงขลาครับในศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะ ที่สนามแข่งนกเขาชวาวหวังดีนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรายการสุดยิ่งใหญ่เลยครับ เมื่อวานที่ผ่านมาโอ้โห ใครที่ดูอยู่ผ่านทางช่อง ทู โฟร์ ยู แล้วก็ช่องททบห้านี่แหมก็ชื่นชมแหละครับเพราะว่ามวยชกกันสนุกเร้าใจ
ไม่พอซะแล้วครับคู่นี้ครับสามภาค น่าจะไม่พอซะแล้วแหละครับ แต่ว่าวันนี้ของใครครับเลือกยากเหลือเกินครับ คุณชอบใครคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับทางเจ็ดแปดเก้าครับ
ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับ หยิบใบแรกครับ ที่กรรมการพงพัฒน์ว่องไวครับใบที่สองที่กรรมการชุมพลอินตยศ ใบที่สามที่กรรมการเกิดไกลเก่าเกี้ยงไปน้ำเงินครับคมปฏักไฟเตอร์มวยไทยวันนี้ก็ชนะเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ตีไข่แตกสำเร็จครับ โอ้โหสดเหลือหลายเลยครับ ที่ผ่านมาก็ชนะ สมิงเดชวันนั้นก็พลิกล็อกวันนี้ขึ้นมาก็ พลิกล็อกเหมือนกันเพราะว่าขึ้นมาเป็นรอง